ปูว่าเทวดาลอยมาเป็นฝูงหุ่นนี้มันบ่ปู
67บ่
ครับ67ครับผม
โอ้มันก็ออกเมื่อกี้เลย
เอ้า ปูเขียนตัวมันออกตัวนี้ไหม
บ่พศเด้
ครับ
พศ67ตัวเนาะ
ครับครับ 67ครับถูกต้องครับผมก็บอกไปยังซั่นนะปู
นี่ 7
เราดู
ไล่ลงมาไล่ตัวไหนดี
ครับเตรียมแคปเตรียมจดเด้อพี่น้องที่
โอ้ยบ่ได้ดอกเด้อกล้อง ตั้งพี่ดอก
502นะครับมาแล้วสีแดงจริงคืน
อุ้ย
เสียง แคปไปน้ำจดไปน้ำเด้อครับท่านผู้ชมครับ502984นะครับ982นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ครับที่ผ่านมา3ตัวแตกได้ครับท่านผู้ชมครับ193
เปิดเบิดแล้วบ่กล้อง
บ่ ท่านเปิด
เปิดเบิดแล้ว
นี่เปิด
เปิดเบิดแล้วกะ
บ่ทันเปิด
ถามผู้เว้า
กราบนมัสการปู่
สาธุ วันนี้เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 26 ครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ เวลาเท่าไหร่นั่น
เวลาตอนนี้5:07 5:08ครับผม
5:08
5:08
เอาตัวออกเนาะ
เอาตัวออกเลยปู่
เอาตัวออกเลย
พี่น้องที่เตรียมแคปเตรียมจดได้ปู่บอกว่าเอาตัวออกเลยว่าซั่นครับ
เอาตัวมันออกนั่นละ
ครับปู่ว่าหลายเด้ครับมาหอดปู่เขียนให้เลยนะครับ
เขียนเลย มันมีลวดลายดอกปูทมดินนะ
ครับอันนี้ละปู่ถมดินนะครับ งวดที่ผ่านมา 3ตัวแตกนะครับ3ตัวแตกเลยนะครับ
ถมดินไม่มีลวดลาย
วันนี้3ตัวก็มี502 984 193 982นะครับ หมุน6ประตูนะครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งแคปนะอย่าเพิ่งแคปนะ
ครับปู่อาจจะมีอะไรเพิ่ม
ยังมี
มี
เติมนะครับ
เด็ดๆอีก
ยังตัวมันออกยังไม่ลง
โอ้ยังไม่ได้ลงตัวที่มันออกครับอย่าเพิ่ง
<laughs> อันนั้นเป็นตัวหลอกบ่
อันนี้ตัวมันออกยังไม่ได้ลง
ครับผม
ตัวออกลงก่อน ฮัลโหลอามา เดี๋ยวตอนนี้กำลังปล่อยคลิปอยู่เดี๋ยวกำลังปล่อยคลิปอยู่ เดี๋ยว กำลังปล่อยคลิปอยู่ หลังไมค์เดี๋ยวให้หลวงปู่เสร็จก่อน
ขออนุญาตนะครับ อุ้ยครับ
งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยกระดาษตัวไหนที่ว่าพระหลวงปู่นั่นนะ
ใส่
กระดาษอยู่ไหนเนาะปู่วันงวดที่ผ่านมาแต่ว่าที่รู้คือ3ตัวแตกนะครับ
ตัวไหนเนาะ มีอะไร
มันเลขที่มันออก
ที่ปู่เขียนให้ที่มามือนั่นบ่ค่ะ
แมนนี่วะนี่วะ เขียนชาตินี่ เมื่อนั้นไม่ได้เขียนไว้มีแต่ทาย
เราเรียมเก้ามา
เล่ม
เขาพยายามหนังผู้หูไว้แล้วว่าคือ876แต่ว่า
บ่แม่นที่ปู่เขียน
ผู้เขียนให้อาจจะเป็น78ประมาณนี้ แต่ว่าเราตัดมามัน จับ6ประตูเนี่ยตรงๆเลย บ่ได้เอามานำพี่น้องที่กัน ขอโทษขออภัยด้วยครับ สถิติไม่ได้เอามาด้วยนะครับ จับคู่2ตัวมี94 75 89 84 82 87แล้วก็31 ปูบอกว่าเอาชุดที่มันสิออกว่าซั่นครับ
ชุดมันออกเนาะ
ชุดมันออกเลย
หรือชุดใกล้เคียง
ชุดใกล้เคียงก็มีครับ ปูอย่าลืมหมายเลขโทรเด้อปู 081 401 7656 081 401 7656ครับ หมายเลขโทรศัพท์ปูสวยมากครับสวยมาก ท่านผู้ชมท่านไหนแคปได้ก็แคปเลยเด้อครับชุดนี้ชุดมันออกนะปูว่า
โอ้ย
FC ตอนนี้หลวงปู่อยากได้ไมค์ลอย ไมค์ลอยนะ ไมค์ลอยมันเป็นชุดกล่องด้วยนะ ไมค์ลอยเป็นชุดกล่องด้วยชุดหนึ่ง 3,500 อย่างพอใช้ ถ้าอย่างดีก็ ชุดละ10,000กว่าละหลวงพ่อเอาชุดละ 3,500 ก็พอ
เอาพอใส่ติปู
แอม ถ้าชุดอันธรรมดาก็1,000 กว่าบาท1,000 กว่าบาทเสียงไม่ดีนะมันไม่ดูด เสียงไม่ดี
เพิ่นได้แล้ว
เสียงไม่ดีแล้ววันนี้อยากได้ตู้ลำโพงตู้ละ 4,000 2 ตู้ เมื่อคืนเนี่ยนะ FC หลวงปู่ฝันนิมิตนะเห็นคนอันหาปลานะ
ครับผม
คนหาปลาเหมือนกับอยู่ในแม่น้ำนะ ขี่เรือนะ
ไล่เป็น
ขี่เรือ
เหลี่ยม
ขี่เรือนะวนไปวนมาเนี่ยขี่เรือเด้
ครับ
สองคนนะขี่เรือวนนะ
ครับนั่งเรือนะครับ
นั่งเรือแล้ววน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  แล้วบัดนี้เอาเหยื่อนะเอาเหยื่อล่อปลานะ พระอาจารย์มองอยู่ที่ข้างบนเนาะมองลงไปเนาะ น้ำใสใสเลย ปลาไม่ตัวใหญ่ๆเลยเหมือนกับปลาอะไรๆอันปลานิลตัวใหญ่ๆนะ
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
ปลานิลตัวใหญ่ยาวๆนะ เท่ากันหมดเลย ไม่อันที่ว่าเอาเหยื่อไปล่อนะ
ครับผม
เหยื่อมันไม่สมกับปลาที่จะกิน
แค่เหยื่อมันเล็กเกินไป
เหยื่อมันเล็กเกินไป
แต่ปลามันตัวใหญ่
หรือว่าหลวงปู่ขออันตู้กับขอไม้ลอยนี่มันเป็นของจิ๊จ้อยบ่
อืมครับเป็นไปได้นะครับ
มันเป็นปริศนาธรรมนะแต่ว่าปลาที่จะรอกินเหยื่อนะ
ครับผมครับผม
มันเป็นปลาหยังบัดนี้
มีแต่ตัวใหญ่
ปลาอัน ปลานิลนะปลานิลตัวใหญ่ๆนะ
โอ้ปลา
ปลานิลตัวใหญ่
เท่ากันหมด
นิ่นกับ ปลานิ่นปลามีเกล็ดเนาะ
แต่มันอันรอ อัน แบบว่า อันคนที่เอาไปล่อปลานะ มันไม่สมกับอันปลา
ครับคือเหยื่อกับตัวปลานี่มันไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่ มันไม่สมกัน
มันไม่สมดุล
มันไม่สมดุลกัน
ไม่สมดุล
ครับ
78บ่นี่ปริศนาปูนี่
หรือว่าคนจะช่วยหลวงปู่นี้เป็นคนที่ใจบริสุทธิ์บอกเพราะน้ำมันใสนะ
อืม
น้ำมันใสมองทะลุทะลวงกันเลยนะ
ครับเป็นไปได้นะครับผม
ปลานะปลาอยู่ในน้ำนะ
ครับผม
แบบว่าขี่เรือวนเด้ขี่เรือวนก่อนนะ
อ๋อเรือนี่วนอยู่แล้วนะครับ
ผู้ชายสองคนนะขี่เรือวน
ครับ
ขี่เรือวนโอ้เห็นปลาเลยไปนะ
อืม หาพี่น้องให้พี่ตีซอยกันเด้อครับ
ตีซอยกันเด้อ ตีช่วยกันตีช่วยกัน
ผู้ชายสองคนนะครับนั่งเรือวนอยู่นะครับ
วนกับ
ผู้ชายสองคนนั่งเรือวน
แต่ปลานี่ปลาตัวใหญ่มากนะครับ
ปลาตัวใหญ่
ปลานิล
ปลานิล
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลานิลกับปลามีเจ็ด
ป้าก็แปดแล้วปู่
แต่ว่าน้ำเนี่ยน้ำใสนะ
น้ำมันใส
เฉพาะปลาตรงปลาอยู่นะ
87
ครับ
น้ำใสใส
อ่ะซอยกันแปลเด้อพี่น้องที่ช่วยกันแปลนะครับ
น้ำที่ใส
ปริศนาธรรมของปู่ถมดิน
แต่หลวงปู่ก็ให้นะเนี่ย ให้แล้ว
คือทุกอย่างอยู่ในนี้
ให้แล้ว แต่ว่าเลข3ตัวก็ให้แล้ว เลข2ตัวก็ให้แล้ว
ตัวที่มันจะออกก็อยู่นี่ใช่ไหมปู่ครับ
อยู่นี่ละ
พี่น้อง FC สบายใจได้นะครับ
ถ้าถามว่าหลวงปู่ ทำไมไม่บอกตัวมันออกเลย อันน่ะพวกคนที่เขาขายลอตเตอรี่นะหลวงปู่ การบอกหวยอย่าบอกตัวเดียวเด้อ สอโทษ
ครับครับผม
ดิฉันก็ขายลอตเตอรี่ไม่ได้เลยตอนนี้
อ๋อครับใช่ใช่ใช่ เป็นถูกต้องนะครับถูกต้อง
บอกตัวเดียวมันก็ดิฉันก็ขายลอตเตอรี่ไม่ได้ตัวมันนั่นนะไม่ได้
คือเราช่วยทุกคน
ช่วยทุกคนนะเนี่ย
ครับปู่ถมดินช่วยทุกคนนะครับ
ปู่ถมดินช่วยทุกคนนะถ้าเกิดบอกตัวเดียวนี้ตัวบอกตัวมันออกไปลอตเตอรี่เขาขายไม่ได้
ครับ
ตัวอื่นเขาขายไม่ได้ สอง อยู่ในนี้หลวงปู่ให้แล้ว ให้แล้ว แล้วหลวงปู่อยากได้อะไร อยากได้ไม้ลอย ไม้ลอยชุดหนึ่งชุดละ 3,500 ได้สพโซก
ครับ 3,500
และแอมขยายได้ประมาณ 3,000 นี่แหละ
อ๋อก็รวมแล้วประมาณ
แอมตัวที่ขับเสียงนะ
ครับรวมแล้วประมาณเท่าไหร่ปู่
แอม 3,000 ตัวนั้น 3,500 แล้วตู้ละ 4,000 เนี่ยพระอาจารย์ไปถามละ
ครับ
สองตู้แค่นั้นแหละ
รวมแล้ว10,000 กว่าบาทใช่ไหมครับ
เท่าไหน
ครับ10,000 กว่าบาทคือตีเน็ตๆเอา
อ่าชุดละ
20,000นะปู่เนาะ
ชุดละ10,000 กว่าบาท
20,000 ครับ
10,000 กว่าบาท
หรือว่าใครมีความพร้อมจะช่วยไมค์ลอยก่อนก็ได้ 3,500 หรือว่าจะช่วยแอมขยายก่อนก็ได้
ครับ
แต่ว่าหลวงปู่ตัวไหนแล้วเขาบอกเขาโทรมา บางคนเราโทรมาบอกว่าหลวงปู่ จะให้มากกว่านั้น
ก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี้หลวง งวดนี้เขามาบอกนั่นน่ะอยู่ในนี้นะสพโซก
ครับผม อยู่ในนี้หมด
อยู่ในนี้หมด
ครับปู่เขียนให้เลยก็ได้ครับถ้ามี ตัวที่มันแปลกๆนะครับ
นี่งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้หลวงปู่ปล่อยแบบนี้ ปล่อย 6 7
แต่8ไม่ได้เขียนลง
8เขียนลงนะเขียนลางๆนี่งวดที่ผ่านมา
อ๋อเขียนลางๆครับ
งวดนี้ใครไม่อยากโทรมาหาหลวงปู่ก็ดูออกอยู่แล้วเนี่ยสพโซก
ครับดูตามนี้เนาะปู่เนาะ
ดูตามนี้ <coughs> FC ถ้าเกิดอยากช่วยหลวงปู่ว่า อยากได้ไหม หลวงปู่ห้องน้ำเสร็จแล้วยังห้องน้ำได้3ห้อง ได้2ห้องแล้วยังอีก7ห้องเนี่ยทั้งหมดมัน9ห้องเนี่ย มีโยมหนูเพียรบอก
9เสร็จไปแล้ว2
ไม่
สาม
2
3
โอ้
แล้วบัดนี้ยังเหลืออยู่7ห้อง
ครับ
ห้องละ 15,000 แต่ว่าหลวงปู่ตอนนี้หลวงปู่อยากได้ไม้เนี่ยเพราะทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยอยากได้ไม้ลอย ชุดละ 3,500 ไม้ลอยนะ
ครับผม
แล้วก็ แอมขยาย 3,000 ตู้ 4,000 2 ตู้นะ มันจะเป็นชุดหนึ่งพอดี
ครับมันจะเป็นชุดหนึ่งพอดี
FC คนไหนอยากช่วยหลวงปู่นะหลวงปู่ หนูจะช่วยก็โทรมาถ้าเกิดหนูไม่ช่วยแล้วก็ซื้อตามนี้ <laughs> ให้ละ
คือ ปู่ให้แล้วชุดที่มันจะออก
ให้ละ ให้ละ
ให้แล้วนี่ให้เลยเนาะปู่เนาะ
ให้แล้วให้เลย
ไม่มีตัดไม่มีเพิ่มนะครับ
ไม่มีตัดไม่เพิ่ม
31นะครับพี่น้องที่บางท่านอาจจะมองว่าเป็นอย่างน้อเนาะ31นะครับ อยู่ในนี้มีชุดที่มันจะออกนะครับ
บนล่าง
บนล่างด้วยนะครับ
โอ้ออกบนล่างเลยในนี้
ออกแล้ว ปล่อยละ ปล่อยละ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องที่ให้แล้วให้เลยนะครับไม่มีอีกนะครับ
งวดที่ผ่านมาหลวงปู่ก็ให้แบบนี้
ครับ
ใช่ไหมสอพระโชค
ครับใช่ครับตัวอย่างครับถูกต้องครับ
ตัวอย่างนะงวดที่ผ่านมาหลวงปู่ก็ให้แบบนี้6 7 8 แต่ว่าเลข8จางๆลักษณะนี้
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
หวยก็ออกมา6 7
6 7 8
8 7
8 6 7
8 6 7
8 6
8 6 7นะครับ
867
7
867
แล้วคนที่เขาดูหลวงปู่นะเขาฉลาดเด้โอ้ยตัวเข้มๆแล้ว6 7นั่น
อ๋อครับ
แต่ว่างวดนี้ หลวงปู่ได้ 3ตัว
มีตัวไห นที่มันมีจืดๆจางๆมั่งข้างหลัง
เมื่อคืนนี้เขามาบอกแล้วบอกเน้นแล้วบอกเน้นอีกเลยแล้วเข้าใจไหม บอกเน้นแล้วบอกเน้นอีก
ตัวใดล่ะปู่
หรือว่าคนจะชอบ502บอก เข้าใจไหม502 13
ครับ
193
193 193นี้เขามาบอกตั้งนานแล้วนะแต่มันไม่ออกหลวงปู่ครับมันลงอีกเฉยๆหรือว่าจะออก984บอก
หลวงปู่ก็เลยเอามาอีก เลขตาม
หรือว่าจะออก982
ฟังเอาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อ
อ้าว 82มันออกมาเมื่อกี้นี่นะ
ครับเพิ่งออกนะครับ
อ้าว
28
ตอนนี้มันอาจจะ28 ก็ได้นะ
ไม่ลงล่างนะ
ครับมันออก 28ครับ
28งวดที่แล้ว
28
มันก็เป็นได้นะนี่
28 ล่าง
อ้าว
982น่ะ
ตอนนี้มันอาจจะขึ้นบนมาก็ได้ครับ
ถ้าถามว่าเทวดามาบอกตัวไหน หลวงปู่ให้แล้วอยู่ในนี้ทั้งบนทั้งล่าง
เลขเทวดาอยู่ในนี้นะครับ
ให้แล้ว สำหรับคนไหนจะช่วยอันเครื่องเสียงหลวงปู่นะโทรมา แล้วหลวงปู่จะหยิบตัวไหนแล้วเขาโทรมาคุยกัน ถ้าเกิดไม่ช่วยอย่าโทรมานะหลวงปู่รับสายไม่ไหว
ครับ
แต่งวดที่ผ่านมาเป็นลักษณะนี้ นี่แหละ เห็นเลข6แดงนะปฏิทินนะแดงเห็นเลข7กับแดง
ครับ
อีกสักพักหนึ่งเห็นเลข8เป็นลักษณะแต่มันจางๆแบบนี้
ครับ ครับจางๆนะครับ6 7 8
ก็6 7 8 6 7มา
แต่ รางวัลที่หนึ่งมันออกมา 8 6
8 6 7ถูกทั้ง3ตัวไหม
ครับ3 ตัวแตก
2ตัวก็ถูกไหมเนี่ย
2ตัวก็ถูกครับ
เพราะอาจารย์เน้นไว้ตัวนี้
ครับ
เนี่ย แต่ว่างวดนี้ ให้ละ
เลขเทวดาตัวไหนเนาะ
นี่ ให้ละ
ดูไม้ปู่นะ
อะไรล่ะ
วกไปวนมาเดี๋ยวจะ
เห็นไหมเนี่ย ให้แล้วเนี่ยเห็นไหมให้แล้วเนี่ยเห็นไหม ให้ละ
นั่น
75
ไม่รู้ อย่ามาพูด ถ้าเกิดมันไม่ออกได้ว่าไงนะ
ตัวที่เพิ่นมาย้ำแล้วย้ำอีกแม่ปู่
ก็ให้ละ
ให้แล้วอยู่ในนี้
เนี่ยไม่ปูซี่นั่นแหละ
สามตัวก็ให้ละ
สามตัวก็อยู่ในนี้สอง
เนี่ยสามตัว
ค่ะ
ตัวก็อยู่ในนี้
ดูไม้ดูไม้
สองตัวก็อยู่นี้ สองตัวก็อยู่นี้
เกียรติใหม่เด้อพี่น้อง
สังเกตที่ไม้ปู่เด้อ
สองตัวก็ให้อยู่นี้
ปู่วางแล้ว
หรือว่าจะเอาลงไปอีก เอาอะไรลงอีก เอาตัวนี้ลงอีกเนาะ เอาตัวนี้ลงอีกอ่ะ
ตัวนี้เป็นเลขหัวใจเทวดา
ไล่เลย
อยู่ตรงกลาง
175
โอ้จริงๆด้วยมันอยู่ตรงกลางเป็นหัวใจเทวดา
75อีหลี
175
ถ้าเกิดไม่ออกแต่ว่ามันออกอยู่ในนี้นะ อย่าไปพูดนะ
ปู่ไม่ได้บอกนะปู่ไม่ได้บอก
ต้องมาเขียนกลัวมันจะเลอะเทอะกับอันตัวอื่นเฉย
ปู่วงกลมไว้พร้อม
ครับ การมันออกไปที่อื่น
การมันออกไป
ครับให้มันอยู่ในนี้นะครับ
สอพระโชคก็พูดดีเนาะ
ครับ
การมันวิ่งออกไปหา การมันวิ่งออกไปหาอันตัวอื่นวะ
ครับ เพราะปู่ต้องการให้มันอยู่ นะพี่น้อง FC เบิ่งเอานะครับให้โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ
แล้วงวดที่ผ่านมาหลวงปู่ให้แบบนี้ ก็ถูกสามตัว แล้วใกล้ๆวันหลวงปู่ฝันเห็นเป็ดสองตัวได้
วันที่ผ่านมา
เอาที่ผ่านมาเลย
ครับครับใช่ปู่พูดให้ฟังครับ
มันออกกับ 28 เลย เป็ดสองตัวเล่นน้ำอยู่นะ
ปู่เคยโทรพูดให้ฟังอยู่
มันออกแบบนี้เลขล่างล่างล่างนะเห็นไหม
ครับ วันนี้มีอะไรเล่นน้ำปู่
นี่เห็นไหม แต่ว่างวดเขาบอกสามตัวเลย
วันนี้ฝันเห็นปลา
สามตัวบนสองตัวล่างเลย
ครับผม
แต่ให้แล้วแต่ว่าตัวไหน แต่ว่าตัวไหนไม่บอก สำหรับคนไหนที่เขาจะช่วยนั่นนะ
ก็บอกที่ปู่วงกลมมันนั่นแหละ
เอาไม่กลัวนี่ตัวกลัวมันจะไปหาตัวอื่นนะ
ครับ
<laughs> บอกไปหาตัวอื่น
ดูที่ไม้ปู่
วงไว้
ถ้าเกิดไม่วงนี้มันไปออก311ก็ได้นะเนี่ย
เด้อ ครับใช่
ไม่ได้มันออกนี้ก็ได้นะ524อีกก็ยากอยู่แล้วนะ
ปู่ถมดินไม่ธรรมดานะครับมีปริศนาให้แล้วก็ออกด้วยนะครับ
ออกด้วย ออกด้วยออกด้วยออกด้วย ออกด้วยไปไหน
อย่าลืมหมายเลขโทรปู่นะครับสวยมากครับ56
อ๋อหลวงปู่ถมดินก็ให้หลายตัวแท้เนาะตัวอีกละ
เอ้า
มาจากไหนอีกละ
ลอยมาข้างบนอีกก็มีครับ
ปูแถมปูแถม
450อันนี้เป็นชุดแถมนะครับ ให้พี่น้องที่แคปไปเบิ้งครับมักชอบก็จังเอาไปนะครับ
ถามว่าปู่ถมดินตัวไหนที่ชัดแจ้ง หลวงปู่ก็ให้หมดนั่นเนี่ยสอพระโซ
ชัดเบิดบ่
ครับ
ปูมีตัวหลอก
มันชัดหมดครับ
ชัดหมด
พร้อมดินี่บาดนี่
อะไรอ่ะ450เห็นไหมเนี่ย
ครับ
450หลวงปู่ฝันเหรอฝัน ตัวนี้ก็ฝันเหรอฝัน ตัวนี้ก็ฝันไม่ฝัน ตัวนี้ก็ฝันไม่ฝัน
นี่
ปูฝันหลายฝัน
ตัวนี้ก็ฝันไม่ฝัน แต่ว่าตัวไหนชัดแจ้งกว่าเพื่อน
ครับ
มันอยู่ในนี้
อ๋อ
ตัวที่เทวดาบอกก็อยู่ในนี้นะ
ครับ
ที่เขาบอกเน้นแล้วเน้นอีกนะ
ถ้าจะบอกว่าปู่ไม่ฝันไม่ได้เพราะปู่นอนประจำวัดทุกคืนปู่ต้องฝันนะครับ
เพราะอยู่ในนี้ ไม่ใช่ไปเอาเลขคนอื่นมาลงได้น่ะ
ครับ
สอพระ
ครับถูกต้องครับปู่
หลวงปู่ไม่ได้เอาเลขคนอื่นมาลงได้หลวงปู่ฝันจริงๆเนี่ย450เนี่ย ตัวนี้ก็ฝันจริงๆเนี่ยนะ250เนี่ยนะ193นี่ฝันตั้งนานแล้วมันไม่ออกเอามาลงอีกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ หลวงปู่เพิ่นบ่ได้มั่วเด้อพี่น้องที่พอหลวงปู่เพิ่นพูดไป
193เนี่ย ถามว่าตัวนี้ฝันไหมเนี่ย 984เนี่ยฝันนะ แล้วฝัน982ฝันไหมฝันนะแต่ว่าอยู่ในนี้ไม่มีตัวชัดแจ้งอยู่ตัวหนึ่ง
ปู่เพิ่นบอกว่าให้ปู่เผยมาชัดๆจักตัวนะหรือตนคนจนแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา เขาบอกว่าอันคนขายลอตเตอรี่เนี่ยสอพระโชค
ครับผม
หลวงปู่ไปปล่อยออกตัวเดียวหนูไม่ขายลอตเตอรี่ไม่ได้ เลข2ตัวหลวงปู่ก็ให้แล้วเลข3ตัวก็ให้แล้วไม่หลายตัวเนี่ยนะ ไม่หลายตัวได้ไหม นี่
175นี่ก็ฝันบ่ปู่
175วันได้
ฝันคือกัน อ๋อ
แต่ว่ามันมีตัวที่ซัดแจ้งตัวหนึ่งนะ
เจ้าค่ะ
เลข3ตัวนะ อยู่ในนี่1 2 3 4 5 6 6ตัวมีตัวซัดแจ้งตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเก่าหรอกนะ
เจ้าค่ะ
ตัวเก่าที่พระหลวงปู่ปล่อยไปทุกวันนั้น มันไม่ออก
ก็เป็นเลขตามนะครับ
ตัวนี้เลขตามนะเฉพาะตัวนี้นะ
193เป็นเลขตามนะครับ
เลขตามเฉยๆนะ
ที่มาใหม่ๆก็มี502 984 982นะครับ
นี่ได้
แล้วก็450
และนี่ได้
175ดูที่วงกลมนะครับ ตัวใดที่ปูเพิ่น วงกลมไว้เพราะว่าปูเพิ่นว่าย่านมันไปรบกวนผู้อื่นว่าสั่นให้มันอยู่นี่ว่าสั่นแสดงว่ามันอยู่แล้วนะครับ
มันอยู่นี่
แล่นไปมั่วกับผู้อื่น
<laughs> ย่านไปมั่วผู้อื่น
คุณสุกัญญาบอกว่าชอบมาก502นะครับอ่ะ
อ้าว
จะลองเบิ่งนะครับเฮาสอบตัวใดก็เอาไป
สุกัญญา ทำไมไม่ช่วยไม่หลวงปู่แล้วเอาตัวจริงไปออกเลย
<laughs> ปู่บอกว่ามีตัวจริงนะครับแต่ต้องหลังไมค์นะครับโทรหาหลวงปู่ได้นะครับ
ตัวจริง งวดที่ผ่านมาหลวงปู่ให้ลักษณะนี้อันนี้ตัวนี้หลวงปู่ให้ตอนที่วันที่ หวยออก